เราชนะก่อนลงทะเบียนเตรียมสิ่งนี้ได้ 7,000 บาทชัวร์ในคลิปนี้ครับผมจะมาบอกสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมนะก่อนที่จะไปลงทะเบียนโครงการเราชนะ ถ้าคุณเตรียมสิ่งที่ผมจะบอกนะมีเพียง 3 สิ่งเท่านั้น คุณจะได้ 7,000 บาทแบบชัวร์ๆแน่ๆเลยนะฮะ เรามาดูกันครับว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะฮะ ที่เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับก่อนจะไปนะฮะก็คือเรารู้อยู่แล้วว่ากลุ่มที่เข้าข่ายจะได้สิทธิ์เราชนะเนี่ยมีใครบ้างนะฮะก็คือเป็นกลุ่มที่ทางกระทรวงการคลังได้บอกแล้ว1ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณได้ทันที2คือกลุ่มที่เป็นเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันนะฮะ ที่มีข้อมูลอยู่แล้วของภาครัฐนะฮะแล้วก็3คือกลุ่มที่ไปลงทะเบียนในเว็บไซต์เราชนะซึ่งจะลงทะเบียนในวันที่29มกราคม64ถึง12กุมภาพันธ์64นะครับ3กลุ่มนี้นะฮะ กลุ่มที่เราจะเน้นก็คือเป็นกลุ่มที่ต้องลงทะเบียนครับในวันนี้คือถ้าคุณทำเตรียมตาม3สิ่งนะที่ผมจะบอกในคลิปนี้ก่อนที่คุณจะไปลงทะเบียนในเว็บไซต์เราชนะ .com คุณจะ มีโอกาสได้สิทธิ์ 7,000 บาทแน่นอนครับและคุณจะได้สิทธิ์ชัวร์แน่นอน โอเคข้อที่1เตรียมอะไรครับมาดูกันนะครับ นี่นะฮะคือข้อที่1ก็คือการเตรียมคุณสมบัติและก็เตรียมตรวจสอบคุณสมบัตินะครับก็คือมาถึงตรงหน้านี้นะฮะ คุณรู้อยู่แล้วนะฮะว่าผมจะย้ำอีกเร็วๆเลยแล้วกันนะฮะก็คือคุณสมบัติเนี่ยคุณต้องเป็นสัญชาติไทยอายุ18ปีบริบูรณ์นะฮะข้อที่2คือไม่เป็นผู้ประกันตนม33ยกเว้นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ3คือไม่เป็นเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดของหน่วยงานของภาครัฐนะข้าราชการการเมืองและก็ผู้รับบำนาญและเบี้ยหวัดจากราชการนะก็คือไม่ได้เป็นราชการ4ก็คือไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน 300,000 บาท ก็คือในปีภาษี2562นะครับแล้วก็4แล้วก็5ไม่เป็นผู้มีบัญชีเงินฝากรวมทุกบัญชีเกิน 500,000 บาทนะครับนะวันที่31ธันวาคม2563ซึ่ง2ข้อนี้ข้อ4กับข้อ5เนี่ยผมมีพูดไว้ละเอียดมากครับสามารถไปดูที่กดที่ชื่อคลิปนี้แล้วจะมีให้ดูได้นะครับหรือว่าจะดูหลังคลิปนี้จะมีคลิปแนะนำนะสามารถดูตรงนั้นได้เลยนะครับตรงนี้ผมพูด2ประเด็นนี้อย่างละเอียดเลยครับว่าดูปีไหนดูผู้มีรายได้เนี่ย 300,000 ต่อปีเนี่ยดูยังไงนะครับต้องปีไหนอะไรยังไงแล้วก็ ผู้มีบัญชีเงินฝากรวมกันทุกบัญชี 500,000 บาทเนี่ยวัดกันที่วันไหนนะครับนี่ก็บอกไว้หลังละเอียดเลยนะครับไปดูคลิปนั้นนะฮะโอเค เรามาดูกันแล้วครับเตรียมที่1คือเตรียมอะไรนี่ครับเตรียมตรวจสอบคุณสมบัติคุณจะต้องเตรียมให้ คุณสมบัติของคุณคุณเช็คให้พร้อมก่อนเลยนะฮะว่าคุณตาม5ข้อนี้คุณมีคุณสมบัติถูกต้องไหมนะครับถ้าคุณเช็คแล้วว่าคุณถูกต้องชัวร์นะ5ข้อนี้คุณผ่านหมดเลยนะฮะถูกต้องหมดไม่มีอะไรที่ ไม่ถูกเลยนะฮะตามนี้หมดตรงตามนี้หมดทุกอย่างนะครับ ข้อที่1คุณผ่านครับก่อนที่ลงทะเบียนในข้อที่1คุณผ่านแล้วต่อมาข้อที่2ครับข้อที่2คืออันแรกคือเตรียมตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยแล้วข้อที่2ก็คือ เป็นการเตรียมเอกสารนะฮะเตรียมเอกสารคืออะไรครับเอกสารก็จะเป็นพวกสำคัญก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะ แล้วก็หลักๆก็คือบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวเนี่ยคุณก็จะเตรียมได้เยอะมากๆแล้วนะครับเพราะว่าการกรอกข้อมูลต่างๆเนี่ยของทางภาครัฐของทางเราชนะเนี่ยกรอกแค่มีบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวคุณสามารถ กรอกข้อมูลลงทะเบียนได้แล้วอ๋อมีอย่างด้วยครับไม่ใช่บัตรประจำตัวประชาชนอย่างเดียวมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยเพราะว่าระบบของทางเราชนะเนี่ยจะต้องส่ง OTP มาให้กับคุณนะเดี๋ยวผมจดไว้ให้ครับ บัตร ประชาชนนะฮะ แล้วก็เบอร์โทร เบอร์มือถือ สิ่งที่คุณจะต้องมีนะครับก็คือ2สิ่งนี้นะครับ บัตรประจำตัวประชาชน และก็เบอร์มือถือนะฮะ คุณจะต้องมี เพราะว่าเบอร์มือถือใช้ให้ส่ง OTP ถ้าเกิดคุณเคยลงโครงการคนละครึ่งหรือลงโครงการอะไรต่างๆนะครับเราเที่ยวด้วยกันนะครับชิมช็อปใช้อะไรเงี้ยต้องส่ง OTP เข้ามาในมือถือของคุณเพื่อยืนยันตัวตนของคุณนะฮะโครงการเราชนะก็เหมือนกันครับคุณต้องเตรียมเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนต้องเป็นอีกอย่างนะครับที่บอกก็คือต้องเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าจะต้องกรอกรหัสหลังบัตรนะฮะถ้าคุณยังไม่เป็นรุ่นใหม่ให้คุณไปทำบัตรประชาชนเป็นรุ่นใหม่นะฮะแล้วก็เบอร์มือถือคุณก็เตรียมเบอร์มือถือของคุณนะฮะ เอาให้ถูกต้องเป็นเบอร์ที่คุณใช้อยู่เป็นประจำนั่นแหละครับให้ตรงกับชื่อที่ใช้ในบัตรประชาชนของคุณนะครับอันเบอร์นั้นนะฮะ โอเคก็เบอร์ประจำบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็เบอร์มือถือ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ผมให้แนะนำก็คือคุณเตรียมเอกสารเสร็จปุ๊บเตรียมยังไงก็ได้และ เวลาคุณไปกรอกในเว็บไซต์เอาไงก็ได้กรอกให้ถูกนะไม่ต้องรีบกรอกเพราะว่าครั้งนี้ไม่รีบร้อนครับมีเวลาให้คุณได้กรอกอีกมากมายครับ คุณไม่ต้องรีบเพราะว่าเขาไม่ได้วัดกันที่ ว่าใครมาก่อนได้ก่อนเหมือนคนละครึ่งนะครับอันนี้เขาวัดว่าใครผ่านคุณสมบัติคุณก็จะได้สิทธิ์ไปนั่นเองครับ อันนี้คือก่อนที่จะเตรียมตัวก่อนที่ลงทะเบียนข้อที่2ครับเตรียมเอกสารข้อที่3ครับคุณต้องเตรียม ใจฮะ เตรียมใจพร้อมเขาเรียกพร้อม ถึงแม้ว่าคุณจะผ่านคุณสมบัติทุกอย่างแล้วนะครับคุณก็ต้องเตรียมใจเหมือนกันว่าคุณจะมีโอกาสได้สิทธิ์และไม่ได้สิทธิ์นะฮะ ตรงนี้ก็รู้กันอยู่แล้วแหละครับก็มาย้ำเตือนกันนะครับว่า เตรียมใจของคุณให้รับให้ได้ครับรับให้ได้ว่าผลจะออกมาอย่างไรไม่รู้วันนี้เราลงทะเบียนให้เต็มที่เราทำให้เต็มที่เราลงทะเบียนให้อย่างถูกต้องให้ถูกทางภาครัฐบอกมาเท่านี้พอแล้ว ไม่ต้องไปสนใจว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะให้คุณทำเต็มที่ลงทะเบียนให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะครับ ถ้าเกิดคุณทำ3ข้อที่ผมบอกเนี่ยก่อนที่จะไปลงทะเบียนเราชนะนะครับคุณได้สิทธิ์ 7,000 บาทชัวร์แน่นอนครับ เรามาทวนกันอีกครั้งนึงครับก่อนผมจะลาไปนะครับ ข้อที่1ครับก็คือให้คุณฮะดูนะครับผมคุณจะต้องลงทะเบียนในวันที่นะก่อนจะไปก็คือวันที่29มกราคมถึง12กุมภาพันธ์64นะครับที่เราชนะ .com แล้วก็ เกณฑ์การพิจารณาให้คุณตรวจสอบนะ5ข้อนี้คุณผ่านไหมถ้าคุณผ่าน ก่อนตรวจสอบก่อนลงทะเบียนคุณมีโอกาสได้ชัวร์แน่นอนครับ เตรียมคุณสมบัติเตรียมตรวจสอบคุณสมบัติให้พร้อมนะครับ นะฮะแล้วก็เตรียมความรู้ด้วยนะครับเตรียมความรู้การลงทะเบียนด้วยนะครับผมนี่ผมไม่ได้ใส่ไปนะครับแถมไปแล้วกันเป็นข้อที่4เพิ่มเติมคุณต้องเตรียมความรู้ด้วยนะครับซึ่งผมมีพูดเตรียมความรู้วิธีการลงทะเบียนที่ให้เห็นเลยนะครับว่าลงทะเบียนกดอะไรแบบไหนบ้างสามารถดูกดที่ชื่อคลิปนี้แล้วดูใต้คลิปนะจะมีคลิปแนะนำแล้วก็สามารถดูหลังคลิปวิดีโอนี้ได้จะมีคลิปที่แนะนำนะครับเป็นคลิปหลังวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปแนะนำคลิปต่อไปนะไปดูได้เลยนะฮะเป็นวิธีลงทะเบียนอย่างไรนะฮะลงทะเบียนแบบนี้ได้สิทธิ์ 7,000 บาทชัวร์นะครับผมมาสอนลงทะเบียนในเว็บไซต์กรอกอะไรเตรียมอะไรบ้างนะครับ ที่2เตรียมเอกสารก็เตรียมบัตรประชาชนกับเบอร์มือถือครับสิ่งที่สำคัญมากๆคือ2อย่างนี้เบอร์มือถือก็ต้องคู่กับมือถืออยู่แล้วนะครับก็ต้องมีมือถือถ้าคุณใช้มือถือลงทะเบียน ก็ได้อ่ะวันนี้แถมไปอีกใช้มือถือลงทะเบียนก็ได้หรือจะใช้คอมพิวเตอร์ลงทะเบียนก็ได้นะครับใช้อะไรลงทะเบียนอุปกรณ์ไหน iPad แท็บเล็ตได้หมดเลยแล้วแต่คุณสะดวกเลยครับอันนี้คือเตรียมเอกสารครับแล้วข้อที่3คือเตรียมใจนะเตรียมใจคุณให้พร้อมไม่ว่าจะผลจะออกมาจะเป็นยังไง คุณทำเต็มที่แล้วนะฮะได้สิทธิ์ก็ดีใจนะครับผมถ้าคุณได้ผมดีใจคุณด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้คุณก็ มันต้องได้สิครับนะฮะคิดว่าคุณได้ก่อนแล้วกันนะฮะผมคิดว่าคุณได้นะครับแล้วก็ อันนี้ข้อที่3แล้วก็ข้อที่4ที่เมื่อกี้ผมแถม คุณเตรียมความรู้เรื่องการลงทะเบียนด้วยนะครับ ไปดูวิธีการลงทะเบียนก่อนที่จะลงทะเบียนจริงเพราะว่าโอกาสมีครั้งเดียวนะฮะคุณไปดูที่หลังคลิปนี้นะครับ แล้วก็จะรู้ว่าวิธีลงทะเบียนเป็นอย่างไรผมใส่ไปเลยแล้วกันอีกข้อหนึ่ง4เตรียม ความรู้ การ ลงทะเบียน นะครับ ข้อที่4นะครับก็คือการเตรียมความรู้การลงทะเบียนครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ เป็น ที่คุณจะต้องรู้นะครับผมเนี่ยก็คือเราชนะนะฮะทั้งหมดของก่อนลงทะเบียนเตรียม4สิ่งนี้นะครับผมได้ 7,000 บาทชัวร์นะก็คือมี4สิ่ง ที่ผมแนะนำในคลิปนี้นะครับโอเคเตรียมคุณตรวจสอบคุณสมบัติเตรียมเอกสารเตรียมใจเตรียมความรู้การลงทะเบียนครับนี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับถ้าคุณอยากรู้เรื่องไหนบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้ หรือว่าจะปรึกษาผมก็สามารถบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เช่นกันครับผมพร้อมตอบทุกคำถามอย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ